วันนี้สะพานใหม่ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่หน้าร้านยำยามเย็นโดยพี่กุ้งของเรานะครับ วันนี้ มาเก็บคลิปให้ FC ได้ชมกันแม่ค้าก็ เก็บของเรียงไว้อย่างดีเลยครับเพราะว่า กลัว
กลัว ลมมันแรงแต่มันพัดฝนไปน่ะพัดไปแล้ว
ฝน ลมแรงมาก ถ้าลมแรงอย่างนี้ดีครับพัดเมฆไปหมดแล้ว
หนูก็เสียวหนูจะหนีแล้ว
จะเพิ่งตกเลย
ลูกค้าโทรมาหนูก็เลยรอลูกค้า แต่เขามาซื้อไปแล้ว
ปัดไปหมดแล้ว
พัดไปหมดแล้วแต่คนก็ไม่มีเพราะวันนี้มันเป็นวันหวยออก
นะ หมดทั้งฝนทั้งคนเลย
จ้า
วันนี้กุ้งได้ตัวใหญ่อีกแล้ว
ใช่จ้ะแต่ว่า ราคาก็แรง
แต่ราคาก็ขึ้นน่าดูใช่ไหม
ใช่จ้ะขึ้นทุกอย่างเลย แม่ค้าคนขายยำมันจะรู้ ขึ้นทุกอย่าง
เดี๋ยววันนี้แม่ค้าไปไหนเราจะไปตามนะครับถ้าแม่ค้าหนีลงไปข้างล่างเราก็จะหนีตาม
ตอนนี้กลับบ้านเลย
โอ้แม่ค้าหนีกลับบ้านจบเลย
ข้างล่างอยู่ไม่ได้นะพี่ลมแรงน้ำทะเลมันพัดขึ้นถนน
อ๋อ
ข้างล่างจอดไม่ได้จ้ะ เพราะว่าน้ำดำปีเลยนะเห็นปะน้ำ
ผู้ช่วยครับช่วยเปิดไฟหน่อยครับผู้ช่วย
ค้าก็กลัวฝน
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับ ลูกค้ามาแล้วครับ
อะไร
ยำมาม่านะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมบอกได้เลยว่าอร่อยแน่นอน ใครอยากรู้ว่ารสชาติผมทานเป็นยังไงต้องลองมาชิมนะครับ ผมตกใจว่าแสงอะไรมันแวบๆอ๋อแสงไฟติด
อันนี้ยำมาม่า50 บาท
นี่ โอ้โหนี่นะครับสุดยอด
ลูกค้าสั่งไว้เดี๋ยวนะลูกของหนูก็มาม่านะเผ็ดไหมพี่ได้แล้วจ้ะเผ็ดแล้วมาม่า50 บาทจ้ะ ลมแรงมาก
ขอเปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับ
ลมแรง
เพราะว่าลมแรงมากเดี๋ยวเสียงลมจะเข้ากล้องซะหมด
ไม่ต้อง
เดี๋ยวอดใจรออีกนิดนึงจะมี
นี่อะไรเลย หมึกกุ้งหมูสับ
ออปชั่นเสริม
ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งใส่หมูยอใส่ปี
ตอนนี้ก็
ผักไม่ต้องเยอะนะเอาแค่ผักกระเฉด
ใกล้พร้อมที่จะถอยแล้วครับ
ผัก
โดยได้รับการสนับสนุนจากร้านต่างๆ แล้วก็บางร้านไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ผู้ปิดทองหลังพระ วันนี้แม่พี่กุ้งถูกหวยนะแต่ไม่ยอมบอกลูกสาว
โทรมาเยาะเย้ยยายสาวบอกว่าขายของช้า แม่ถูกทุกประตูเลยไอ้สาวโอ้โหแม่ต้องแบ่งหนูแล้วล่ะทุกทีหนูถูกหนูจะแบ่งแม่ไงแม่ต้องแบ่งลูกแล้วล่ะ
พี่กุ้ง ไซบีเรียนฮักกี้ใช่ป่ะ
ฮะ
ฝั่งตรงข้าม
ใช่
อยากได้มากเลยตัวเนี้ย
โอ้โห มันอยู่
อยากได้แต่ไม่อยากเลี้ยง
มันอยู่อากาศร้อนไม่ได้เลยอะพี่มันต้องอยู่แอร์ตลอด
ไม่ใช่มันต้องเปิดห้องแอร์ให้
สงสารมันมันอยู่อากาศร้อนไม่
อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยครับไซบีเรียนฮักกี้ แล้วก็ปอมมั้ง
กล้าหั่นของไว้เลยอะพี่เอ้ยฝนมาน่ากลัวมาก
คือ
แต่กลัวไม่ได้ขายแต่ก็ยังมาขายตัวก็
เก็บไว้ยังดีกว่าเนาะโอ้โห ผมมาถึงหน้าค่ายอ่ะผมจะถอดใจแล้ว
หนูบอกแล้วว่าลมมันแรง
<laughs>
ตอนแรกดูเรดาร์มันวิ่งมาทีนี้ลมมันแรงไงมันก็เลยพัดเลยหัวเราไปหมด กล้าหั่นของเลยลูกค้ายังแบบไม่กล้ามากันกลับร้านกลับไปก็หลายร้านอ่ะหนูดูเรดาร์หนูเลยไม่กลับ
ใช่ผมขี่รถมาเอ้าร้านหายหมดเลย กลัวฝนตกแต่ไม่ตกหรอก
ตกแล้วมันเป็นวันหวยออกมันน่าจะเงียบ
ไม่น่าจะเงียบเพราะรถวิ่งกันเต็มเลย
เงียบร้านค้า วันหวยออก โอ้โหความใจ หนูออกมาขายช้ามากแม่หนูโทรอยู่นั่นแหละโทรมาเยอะเย้ย แล้วแกถูกหวยไหมไอ้สาวไม่ถูกเลยอ้าวไม่ถูกถูกหลายประตูมากเลยโอ้โหแม่ไม่บอกหนูเลย
สามตัวบนใช่ไหม
ตะบนแต่เขาซื้อไม่เยอะหรอกถ้าหนูซื้อหนูถูกเยอะ แม่ซื้อตัวไม่กี่บาทตัว20 กว่าบาทตัวละ20 30 สองตัวก็ถูกสองตัวล่างก็ถูก
20 30 สามตัวบนก็ไม่ใช่เล่นแล้วนะ
สองตัวล่างสองตัวบนอะไรของเขาต้องไม่รู้
ตอนนี้เรือประมงขนาดเล็กกำลังออก เร่งเครื่องกันน้ำบานเลยครับคลื่นค่อนข้าง แรงพอสมควร
หน้าเพิ่มแบบว่าเก็บหมดเลยอ่ะเพราะว่ามันจะปลิว ลำบากมากเลยลมแรง
ช่วงหน้าฝนถ้าใครอยู่กรุงเทพหรืออยู่ไกล รบกวนโทรมาสอบถามพี่กุ้งก่อนนะครับ
เมื่อวานมีลูกค้าจากกรุงเทพหลงวันมา โทรถามว่าพี่กุ้งพี่ขายยำไหมไม่เห็นมีร้านเลยบอกอ้าววันนี้วันพุธอ้าวตายแล้วหนูมาวันผิดวัน
อ๋อ
อดเลย
จำง่ายๆวันไหนร้านตัดผมหยุดพี่กุ้งหยุดวันนั้นแหละครับ พี่กุ้งถือเคล็ด
ที่จริงก็แบบบางทีอยากอยู่ต่อนะแต่สงสารคนไกล
อ๋อ
บางคนมาไกลไกลก็ ใส่ถ้วยทำไม ใส่ถ้วยเหรอ
ยังเลยค่ะใส่ถ้วย
เผ็ดไหม ปานกลางนะเราได้แล้ว60ลูกรวมนี้50เดี๋ยวลงรถเดี๋ยวดูถึงด้วย ค่ะ 110ลูกค้าเนี่ยกินของหนู2ถ้วยรอว่าลมจะหยุดไม่หยุดนั่งอยู่ในรถ ขึ้นตอนแรกกินอยู่ข้างล่างมันจะนั่งกิน บนรถ ปูม้าใส่มะม่วงนะลูกนะ
แล้วก็เอายำไข่เยี่ยวม้านะจ๊ะ
ลมแรงลมแรง
ยำไข่เยี่ยวม้าใส่วุ้นเส้นนะคะ
ยำวุ้นเส้นเพิ่มไข่เยี่ยวม้าเนาะ ใส่หมึกใส่กุ้งแล้วเพิ่มไข่นะลูกเนาะหรือว่าใส่แต่ไข่เยี่ยวม้าโอเค
แล้วก็ใส่เยี่ยวม้าแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็เส้น
วุ้นเส้น แล้วผักกระเฉดเอาไหมโอเค
เดี๋ยวหนูกลับมาเอา
เนื้อใส่แต่ไข่เนาะ ลมแรงลมแรง
ช่วงนี้มะม่วงก็หายาก
หายากแล้วแพง
วัตถุดิบก็ขึ้นราคาทุกอย่าง
รู้ของขายนี่ถอดใจเลยช่วงนี้
ควบคุมราคากันหน่อยนะครับ
แพงมากเลยอ่ะ
ท่านผู้มีอำนาจทั้งหลาย
เหมือนไอ้น้องไอ้นิดอะ ขายหลายปีก็ขายยังขายราคาขายเหมือนเดิม
นิดยำสดใช่ไหม
ขายมานาน
แต่ลายนั้นก็ขายดีมาก
ขายมานานแล้วเนาะ17 ปี
เขาก็ทำงานเร็วเร็ว เรียกว่ายำไม่ได้หยุดพักเลยอ่ะ
เหนื่อยอะหนูทำไม่ไหว
เอาเท่าที่เราทำไหวใช่ไหม อันนั้นก็ยังสาวๆอยู่
มันเหมือนจะแบบไม่ มันอายุเขา30มันจะไม่มีความสุขอะถ้าเกิดแบบว่าทำเกินกำลังตัวเอง มันจะเป็นความทุกข์ให้ตัวเอง ถ้าอยู่แล้วแบบว่าไม่มีความสุขมันก็จะอยู่ตรงนั้นไม่ได้นาน อยู่ ต้องอยู่ ทำแล้วมีความสุข
คือคุยกับ พนักงานบัญชี ปรัชญาจะเยอะหน่อยนะครับละเอียดถี่ถ้วน คำนวณหมดทุกอย่าง
มันก็จะช้าเป็นเพราะเรียนบัญชีหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ ย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่นแหละ ตอนเรียนก็ช้าตอนทำงานก็ต้องช้า
มาสะพานใหม่ก็แวะมาพูดคุยกับพี่กุ้งดูครับเป็นแม่ค้าอีกหนึ่งคนที่อัธยาศัยดี ไม่ซื้อช่วยรื้อหน่อย ไม่ใช่นั่นเสื้อผ้าพูดผิด มาชมบรรยากาศสะพานใหม่ แวะมาพูดคุยกันได้ครับ แต่ FC หลายคนที่ดันด้นมาจากทางไกลๆ มาชิมแล้วติดใจครับ ก็ จะกลับมาอีก ตอนนี้ FC จากเหนือก็มีแล้ว FC จากใต้ก็มาแล้ว อีสานก็มาแล้ว กรุงเทพก็มาแล้วโอ้โห
เทพเยอะนะ
ครบจังหวัดแล้วครับ
นนทบุรีปทุมธานี
เรียก
กรุงเทพระยอง
ได้ว่าเป็นร้านยำขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งร้าน คือพี่กุ้งเนี่ยขายดีอยู่แล้ว ผมดึงมาขอถ่ายนะครับ อย่างที่ผมเคยโพสต์ไว้ใน Facebook เนาะร้านต้องมีจุดเด่นต้องมีจุดขายนะครับ ถึง จะมัดใจลูกค้าอยู่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวว่าเวลาถ่ายแล้ว คนจะมาอย่างนู้นอย่างนี้อันนั้นขอให้ ท่องไว้ขึ้นใจเลยนะครับว่าถ้าร้านเราไม่มีจุดเด่นเราก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดลูกค้าได้การมาถ่ายทำคลิปเนี่ยเป็นอีกแค่สื่อ เผยแพร่ให้คนรู้จักแค่นั้นเอง เราอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับว่าเอ้ยถ่ายคลิปแล้วเราต้องขายดี มันก็เหมือนกับโฆษณาทั่วไปนะครับ ถ้าช่วงไหนที่แอดมินพูดมากหน่อยก็ขออภัยนะครับเพราะว่า สุขภาพดีก็จะพูดมากหน่อย ถ้าวันไหนเงียบๆก็แสดงว่าเปื่อย ซึ่งเดี๋ยวนี้แจ้ง FC ไว้ครับว่าสุขภาพดีแล้ว ใครจะเรียกให้ไปถ่ายก็พร้อมครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังรออุปกรณ์ใหม่ ใกล้ละผ่านครึ่งทางละ ทีนี้ก็จะได้ยินเสียงพี่กุ้งชัดขึ้น พี่กุ้งบ่นอะไรในใจก็จะได้ยินแล้วนะครับว่า มาถ่ายได้บ่อยๆ ประมาณนั้น หยอกกันนะครับ
ยากนะที่จะหนูจะบ่น พอบ่นนะนี่แบบว่า
ถ้าบ่นนี่ไม่หยุดเลยเนาะ
ไม่บ่นนะไม่เคยบ่น
ให้ชมอีกทีหนึ่งยำปูม้าอันนี้เขาเรียกยำมะม่วงปูม้าเนาะ
ใช่ยำปูม้าจ้ะ
อ๋อยำปูม้า
ยำมะม่วงปูม้าแต่ไม่เครื่องเคียงก็มีมะม่วงแต่ถ้าลูกค้าบางคนเขาก็ไม่กินมะม่วงเขาก็เป็นยำปูม้าอย่างเดียว
ครับ
ถ้าเป็นยำมะม่วงก็จะเป็น เหมือนใส่พริกป่นอะพี่
ครับ
เกือบหนีกลับบ้านแล้วเมื่อกี้เมื่อเย็นลมแรงมาก
ดีนะแม่ค้าอึด
ไม่ลูกค้าโทรมา ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวหนูกำลังจะไปหานะ
<laughs> แหมหน้ามอบโล่มากเลยลูกค้าคนนี้
มาจาก บ่อทอง ซื้อไปแล้วจ้ะเขามาธุระแล้วเขาก็แวะมา
มาจากบ่อทอง
ขาประจำกินมาตั้งแต่ยังไม่มีสะพาน
โอ้โห
แล้วตอนแรกหากันไม่เจอแล้วตอนหลังได้เบอร์ไปทีนี้ก็เลยโทรมาถาม
นี่นะครับ
บ่อทองวันก่อน
อร่อยไม่อร่อย
FC จากบ่อวินมา วันอะไรนะวันจันทร์ เป็น FC ช่องนะฝากบอกพี่เขาด้วย
วันอังคารผมจะมาแล้วครับพี่กุ้งบอกว่า
คนเงียบ
ไม่มีคน
แต่หลังทุ่มไปแล้วไม่มีคนอีกอะ
เสียดายนะครับไม่ได้มาเก็บคลิปไปฝาก
มันเป็นช่วงแบบ เป็นช่วงจังหวะบางทีช่วงเย็นเงียบก็จะมีหลังทุ่มไปแล้วแต่วันจันทร์นี่โอ้โห วันจันทร์นี่มาเยอะมากลูกค้ามาแบบเยอะกว่าวันอาทิตย์ วันจันทร์ลูกค้ามาแบบมาจากไหนก็ไม่มาจากนนท์มาจากปทุม ค้าประจำเลย
อันนี้คือ
อันนี้ยำ
วุ้นเส้นเส้นแก้ว
ใส่ไข่เยี่ยวม้าจ้ะ
ใส่ไข่เยี่ยวม้า
อันนี้ตาม
เป็นยำตามสั่งนะครับ
ใจลูกค้าใช่จ้ะ น้องไม่เอาหมึกเอากุ้งไม่เอาหมูสับ เอาวุ้นเส้น
เรียกได้ว่าอยากทานอะไร สั่งแม่ค้าได้เลยครับ แม่ค้าจะทำให้ไม่ได้ก็ต่อเมื่อวัตถุดิบไม่มี
เรามาเอาไม่รู้อยู่ไหน โอ้ได้แล้วลูก
บรรยากาศดีนะครับ
มาตกปลา
ทานยำไปด้วยดูรถวิ่งไปด้วย
ลมแรง ได้แล้วลูกอ่ะ80กับ60 140
ร้อยเท่าไหร่
140
วันนี้พิเศษจาก140ขอคิดไป200
เนื่องจากว่า ลมแรงใช่ไหมเลยชาร์จลูกค้า
เนื่องจากว่าแม่ค้าไม่ถูกหวย <laughs> ขยี้ครับขยี้
ฮัลโหล300ค่ะลูกนะเดี๋ยวเราปล่อยนะลูกลม
ก็โอเคครับ ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าอยากทานยำ
เอาช้อนอีกไหมลูกพอไหมช้อน
ไม่ผิดหวังแน่นอน คือ เป็นยำโบราณที่รสชาติไม่โบราณนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ